มุติว่าสมมุติ
อืม
สมมุติว่าน้ำแข็งไปโดนคนเขาโกงตังมา
อืม
ครับ
น้ำแข็งไปแจ้งความกับตำรวจ
อืม
แล้วพี่เป็นตำรวจ
อืม
พี่ก็ต้องทำคดี
อา
ใช่
นะครับเพื่อจะจับตัวหรือว่าทวงถามเงินคืนมาให้ใช่ไหม
อืม
ให้พี่สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
พี่เป็นตำรวจนะ
พี่เป็นตำรวจนะ
ก็พี่เป็นตำรวจ
อ้าว
ครับที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็มามาโกงเงินเอาเงินไปแสนกว่าบาทอะครับ
เออแล้วเป็นไงก็วันนั้นมาตกลงกันแล้วมันว่าเขาว่าไงอ่ะ
ก็ที่ทำสัญญากันว่าจะจะชดใช้เดือนละสองหมื่น
อืม
ก็คือกำหนดเมื่อวานนี้ ก็คือเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ชดใช้ครับ
อ่า อ้าว
จะมาปรึกษาว่า ยังไงต่อดี
โอ้ยก็แบ่งสวัสดิ์ดีแล้วเดี๋ยวสวัสดิ์ แบ่งคนละครึ่งเดี๋ยวสวัสดิ์จะทวงให้
แบ่งยังไงอะ
เออมันต้องคนละครึ่งดีวะ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่งั้นไม่ได้คืนหรอกโอเคตามนี้คนละครึ่ง
อืม คือละครึ่งคือยังไงฮะ
เอ้าได้มาก็คนละครึ่งไง
หมายถึงว่าหนึ่งแสนคือคนละครึ่ง
ทำไมรู้ว่าได้มาทุกบาททุกสตางค์อะคนละครึ่ง
โอ้โครงการนี้ยังมีเหรอ
คดีฉ้อโกงอะ ที่เป็นเพื่อนกันแล้ว
โครงการของรัฐเหรอ
คนละครึ่งเหรอ
ก็มามาโกงเงินเอาเงิน
ไม่ดิ
คนละแบบ
ไปแสนกว่าบาท
เออ
ครึ่งนั้นดี
แล้วเป็นไงก็วัน
เออ
ครึ่งนั้นคือเธอออกครึ่งหนึ่งรัฐบาล
นั้นมาตกลงกันแล้ว
รัฐจ่ายเออ
ออกให้ครึ่งหนึ่งอันนั้นคนละครึ่ง
เออเออเออ
ที่ทำ
ดี
แต่อันนี้
สัญญากันว่าจะ
ตำรวจเอาครึ่งหนึ่ง
ใช่
ผู้เสียหายเอาไปอีกครึ่งหนึ่ง
ชดใช้เดือนละสองหมื่น
ถ้าพูดให้สวยๆภาษา
ก็คือกำหนดเมื่อวานนี้
ทางการหน่อย
ก็คือเขาไม่ได้
อืม
ขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช้ไม่ได้ชดใช้ครับ
ของยอดหนี้ครับ
โอ้โห
อ๋อ ดูเป็นทางการเชียว
อืม
เออเดี๋ยวต้องฟังต่อแบบเต็มๆด้วยนะ
ยังไงต่อดี
เพจหมาเฝ้าบ้านครับเพจฝาหมาเฝ้าบ้านใช้พาดหัวว่าสารวัตรคนละครึ่ง
อ่า ใช่
แต่คนละครึ่งยังไงอ่ะโอ้ยคุณผู้ชมบอกว่า
ก็คือยังไงฮะ
เอ้า
เคารพธงชาตินานเหลือเกิน
ได้มาก็คนละครึ่งไง
เอออยากรู้แล้วอะ
เวลาเท่าเดิมแหละแต่อยาก
คนดู
เออ
รู้ใช่ไหม
คนดูคอมเมนต์มาเพียบเลยนะ รออยู่เนี่ยพี่เบิร์ต
อ่าอ่าอ่านี่นี่นี่
คดีฉ้อโกง
ผู้เสียหายเขาไปแจ้งความกับตำรวจ
ที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็มา
ครับ
นะคดีฉ้อโกงแล้วก็ตกลงเจรจากันต่อหน้าตำรวจ
มาโกงเงิน เอาเงินไปแสนกว่าบาท
เออแล้วเป็นไงก็วันนั้นมาตกลงกันแล้วมันว่าเขาว่าไงอ่ะ
ตกลงกันว่า ผ่อนเป็นงวดงวด
ก็
งวดละสองหมื่น
ที่ทำสัญญากันว่าจะ
แต่พวกไม่จ่ายตั้งแต่งวดแรกเลย
จะชดใช้เดือนละสองหมื่น
สารวัตรสอบสวนก็เลยบอกนะครับ
ก็คือกำหนดเมื่อวานนี้
เขาระบุเหรอระบุสอนอด้วยเหรอ
ก็คือ
เนี่ยฮะคุณผู้ชม นะครับเสียงสารวัตรในคลิปรับอาสาจะทวงเงินให้นะแต่ว่าขอครึ่งนึงอ่ะขอครึ่งมันเป็นประเด็นร้อนสิครับนี่สอนอบุคโลเลยเหรอ ทีมข่าวไปคุยกับพันตำรวจเอก ฉัตรกิจ
ก็เย็บที่ศีรษะ
พดุงจันทนัย
ก็รอดูอาการ
ท่านผู้กำกับการสอนอบุคโล
ครับคนอีกคนนึง
รู้แล้วนะข่าวผมรู้แล้ว ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วจะให้ ฮะ แม่เวลามีคำนี้ทีไร
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเหรอหรือว่า
กังวลทุกทีลองฟังดูฮะ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเป็นเพื่อนกันก็ยืมเงินกันจนยอดทั้งหมดน่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแล้วก็มีการตกลงกันทำมาตกลงต่อหน้าร้อยเวรเนี่ยที่ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยใช้กันเป็นงวดงวดจนงวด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 ละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นแต่ปรากฏว่ามาทำบันทึกตกลงกันเสร็จแล้วเนี่ยฝ่ายที่กู้ยืมเนี่ยก็ไม่ยอมชดใช้ครับก็เลยมีการ พูดคุยกันว่ามีการคนละครึ่งอะไรเงี้ยตอนนี้เราได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเราจะให้ความเป็นธรรมทั้งตัวสารวัตรด้วยว่าถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะเราไม่เข้าข้างอยู่แล้วครับ
คดีฉ้อโกงอะครับเป็นเพื่อน
ขอให้เป็นเช่นนั้น
อืม
กันแล้ว
ขอให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายใครผิดก็ว่าไปตามผิด
ค่ะ
เฮ้ยผล
อืม
ออกมาแล้ว
อ๋อเหรอ
นายครับ โอ้วันนั้นผมหยอกครับคุณน้ำแข็งคุณก็ไม่น่าจะทำให้เป็นเรื่องผมหยอก
โอ้ยแค่หยอก
เราสนิทกันเหรอคะ เราสนิทกันเหรอคะถึงมาหยอก
ไม่ก็แหมก็เราก็สนิทอยู่แล้วเพราะเราทำทำคดีกันน่ะผมหยอก
โอ้
อืม
จริงๆครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เหรอ
สารวัตร ท่านนั้นชี้แจงกับท่านผู้กำกับบอกผมหยอก
อืม
ผมหยอกอ่าผู้เสียหาย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เออ
โอ้ตอนเข้ามา
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ
ตอนเข้ามาเป็นตำรวจเขาเขามีการสอนให้หยอกกับผู้เสีย
อืม
หยอกอื
หายแบบนี้เหรอ
อืม
โอ
มถ้าพูดถึง้เรื่องนี้มันจริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่
ค่ะ
อืม
อะ